นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 น้อมกราบสวัสดี กราบพี่วานชิตาวันชานนท์น้อมกราบ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกๆท่านนะคะ ชื่อรัชนีกันพิพิธหรือชื่ออ๋อย วันนี้จะมาแบ่งปัน ธรรมคือธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราได้พบได้เจอมานะคะ ครั้งแรก ที่ได้มาเจอพี่วัน ก็ตัวเองก็มีความทุกข์ ไม่เห็นทุกข์แล้วก็จะไม่เห็นธรรมนะคะ พอมาเจอพี่วันแล้ว มันก็ยังทุกข์อยู่ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ทุกข์หนักแล้วก็เห็นพี่วันว่าพูดเรื่องวัดเขาสมโภชในใจในจิตอยากไป คืออยากไปออกจากทุกข์ เหมือนที่พี่วันเคยไปนะคะ ก็เลยชวนเพื่อนที่หมู่บ้าน ไป โดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปยังไง รู้แต่ว่าวัดหลวงปู่คงอยู่ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ก็โทรเข้ามาถามพี่วันว่าพี่วันขาอ๋ออยากไปวัดหลวงปู่คง ไม่รู้เป็นอะไรสายแล้วก็ยังอยากไปอ่ะ จิตมันอยากไปมาก พี่วันก็เลยบอกว่า ปู่ก็อยากให้ไปกราบครูบาอาจารย์ วันนั้นไปออกจากบ้าน บ่ายโมง ทั้งที่ไม่รู้ว่าต้องไปยังไง ก็ไปกับเพื่อนที่หมู่บ้านนะคะ ไป ก็ถามไปตลอดทาง พอไปถึงที่ เขาเรียกว่า อำเภอชัยบาดาลแล้วนะคะ ก็เลยไปถาม มันจะ6 โมงกว่า ช่วงนั้นมันเป็นหน้าหนาว มันก็จะมืด ไปถามเขาที่ร้านค้า เขาก็บอกว่า คุณจะไปยังไง มันไปลำบากนะ ถ้าบอกแล้วอ่ะ มันมืดแล้ว คุณไปไม่ถูกหรอก คุณต้องไปหาที่นอนแล้วล่ะ ต้องไปนอนรีสอร์ทหรือว่าที่ไหนสักแห่งแล้ว แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่คงนะคะ ว่าหลวงปู่เจ้าขา ลูก มาหาหลวงปู่แล้วแต่ว่าเขาบอกว่า ต้องให้ลูกไปนอนที่รีสอร์ทลูกอยากเข้าไปนอนที่วัด เพื่อที่จะไปให้ถึงวัดหลวงปู่เลยหลวงปู่นำทางลูกด้วยนะเจ้าค่ะ แล้วก็ถามเขาว่าแล้วถ้าเราไปเราต้องไปยังไง เขาก็บอกว่าคุณต้องไปขับไปแล้วก็จะมีไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปคุณ แล้วคุณก็ขับไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นวัดที่อยู่ขวามือแล้วคุณก็เลี้ยวซ้ายเขาก็บอกไปอะค่ะ ไป ไกลจริงๆค่ะวัดหลวงปู่พอไปแล้วก็ไปถามปากซอย เขาบอกว่า เข้าเส้นข้างหน้าแล้วก็ไปอุ้ยมันไกลมากแล้วก็มืด มืดชนิดที่แบบคิดดูว่าต้องเข้าเขานะคะวัดหลวงปู่จะเป็นเขาสามลูก เขาสามลูกลูกซ้ายมือลูกขวามือแล้วก็ลูกด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ก็พอไปถึงที่วัดก็จะประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าๆนะคะ พอขับเข้าไป ก็ มีรปภ.อยู่ข้างหน้ามีตู้ยามแล้วเราก็ไปถามตู้ยามตู้ยามก็บอกว่าให้เข้าไปจอดเลยข้างในในวัดเนี่ยเขากำลังจะเลิกพอดีเลิกจากการที่ทำวัดเย็นแล้วก็ออกกรรมนะคะ พอเข้าไปแล้วยามก็ปั่นจักรยานมาบอกนะคะว่าต้องเอาของจากหลังรถเนี่ยเข้าข้างในให้หมดนะแล้วก็ไปติดต่อ ที่เรือนนอนว่าเขาจะให้นอนที่ไหนเพราะว่ามาดึกแล้วพรุ่งนี้ถึงว่ากันใหม่เขาบอกอย่างเงี้ย ก็ประทับใจครั้งแรกแล้วก็มีเด็กมาทักว่า เด็กเขาด่านะคะอยู่ๆเราไม่รู้จักเด็กแล้วเขามาด่าเราพอด่าแล้วเอ๊ะเราก็งงแล้วเขาก็บอกว่า อะไรอยู่บนหัวอะไรอ่ะ เอ๊ะเราก็บอกแล้วอะไรล่ะคะอยู่บนหัวไม่เห็นมีอะไรใบไม้ตกใส่หรือเปล่าก็บอกอ้ายมีชฎาด้วยเขาพูดอย่างนี้เอ๊ะ ขนลุกชฎาอะไรเนี่ย เอ๊ะเราก็ตกใจ พอเราก็ได้ที่นอนเสร็จสรรพเรียบร้อยครั้งนั้นนะคะ มาออกกรรม ก็ไม่ออกนะคะ แต่ประทับใจที่ว่าเราได้มาแต่ว่าในจิตลึกๆของเราเรายังมีความทุกข์อยู่ แล้วเราก็ไปบ่อยไปวัดหลวงปู่นะบ่อยที่ได้ไปบ่อยก็จะไปกับคุณแดงไปกับหลานสาวแล้วก็หลานชายแล้วก็มีหลานชายคนแรก ช่วงนั้นเขาสอบได้ แล้วเขาไป ทำงานอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีก็เที่ยวไปรับเขาไปส่งเขาแล้วก็ไปนอนที่วัดหลวงปู่ก็ไปกับคุณแดงมั่งแล้วก็ไปช่วยแม่ชี อยู่ในถ้ำนะคะ ช่วยทำความสะอาดในถ้ำแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ประทับใจมากในถ้ำนะคะแม่ชีเปิดห้องปู่ที่ปู่กรรมฐานนะคะให้เข้าไปดูให้เข้าไปชมว่าหลวงปู่ นั่งกรรมฐานตรงนี้นอนตรงนี้แล้วก็มีรูปหลวงปู่มีอะไรเยอะแยะ แล้วก็แม่ชีบอกว่าปกติจะไม่ให้ใครเข้า มาดูต้องไปขออนุญาต หลวงปู่ผิวกับ พระผู้ใหญ่ก่อนถึงจะเข้าได้แต่นี่แม่ชีบอกว่าเรามาทำความสะอาดไม่เป็นไรแม่ชีอนุญาต อย่างนี้นะคะเข้าไปในถ้ำแต่ว่าอย่ามาออกกรรมนะแม่ชีจะบอกแล้วเราวันไหนที่เราไปเราก็จะขึ้นไปหาแม่ชีไปทำความสะอาดตั้งแต่กวาดบันไดที่ขึ้นเขาประมาณ300นะคะเราจะกวาดไปลิงก็เยอะมากเลยนะคะแล้วช่วงที่ไปกับหลานสาวจะมีสุนัขชื่อไอ้แดงนะคะเขาจะนำทางขึ้นไปแล้วเขาจะไล่ลิงให้ด้วย แล้วเวลาไปที่วัด อ๋อจะขับรถไปเองคือรถกระบะนะคะ จะมีเทศกาลอยู่เทศกาลหนึ่งพระ จะมาที่วัดเยอะแล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่า ให้ทำ งานช่วยวัด เราก็ไปเอาอ้อยที่วัดปลูกเองแล้วก็พวกสวนผักพวกถั่วพวกหอมทางวัดปลูกเองนะคะเราก็ไปช่วย คัดถั่ว ช่วย ขนอ้อยมาที่โรงครัวอย่างนี้แล้วเวลาไปเราก็ประทับใจเพราะว่าที่วัดหลวงปู่จะทานมังสวิรัติจะทานเจนะคะ พอเราอยู่ที่บ้านเรา ที่บ้านอ๋อยจะเป็นสวนแล้วก็เอาไอ้นั่นไปเอา ขนุนไปช่วงไปกับหลานชายแบกขนุนไป ลูกเมื่อเริ่มเลยค่ะพอเอาไป มีความรู้สึกปลื้มปิติหรือเหมือนปู่นะยิ้มอยู่ตลอดเวลา ก็ประทับใจหลายอย่างที่วัดแต่ส่วนมากก็จะออกกรรมที่วัดไม่ค่อยได้ ก็จะออกได้ที่บ้านพี่วัน บ้านพี่วันนี่อ๋อยจะล้ม พอนั่งสมาธิ ออกกรรมโยกไปแล้วก็จะล้มหงายหลังอยู่2 ครั้ง แล้ว ปู่บอกว่านี่คือ เหมือนเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล ก็ปู่มาบิณฑบาต องค์สมเด็จพ่อมาบิณฑบาตให้2 ครั้ง แล้ว ก็มี พี่วัน ถอนอาถรรพ์การเจ็บป่วยให้โดยที่พี่วันถอนช่วงนั้นพี่วันก็เลี่ยงไปเลยอะค่ะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอ๋อยจะเป็นคนที่ ป่วยตั้งแต่เด็กแล้วอย่างนี้นะคะเป็นคนที่แบบมีโรคประจำตัวตั้งแต่เด็ก แล้วต่อมา พี่วันก็จะสอนหลายอย่าง แล้วที่บ้านอ๋อยจะค้าขายอ๋อยก็จะทำงานตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วน้องๆก็จะถามอ๋อยว่าแล้วพี่อ๋อยผ่านช่วงที่พี่ไม่มีอะไรเลย มาได้ยังไง ช่วงที่ล้มละลายพี่อ๋อยผ่านมาได้ยังไง ที่อ๋อยผ่านมาได้ก็เพราะ อ๋อยรู้จักพี่วัน รู้จักเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรในบ้านจิตทิพย์นิพพานที่เป็นกำลังใจรู้จักองค์สมเด็จพ่อองค์ปฐมรู้จักหลวงปู่คงรู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่อ๋อยผ่านช่วงนี้มาได้แต่ก็เกือบเหมือนกันค่ะ เกือบตายเพราะว่าอ๋อยจะคิดฆ่าตัวตายเหมือนกันนับเม็ดยาแล้วก็เขียนจดหมายถึง องค์สมเด็จพ่อปฐม แล้วก็เขียนจดหมายถึงเบื้องบน แล้วก็มานั่งสมาธิร้องไห้หนักมากช่วงนั้น คือ มันทำใจ ไม่ได้ จากที่เรามีทุกอย่างแล้วเราไม่เหลืออะไรสักอย่างเกือบชีวิตเราก็ยังจะไม่เหลือเราก็จะทิ้งไปกับภาระภาวะตัวนั้นภาระอันนั้นซึ่งภาระอันนั้นมันก็ ยังมีอยู่ความทุกข์เราก็มีอยู่แต่ความทุกข์เรามันน้อยลงแล้ว ผ่านมาได้ยังไงใช่ไหมคะ อ๋อจะพูดเรื่องที่ว่าไปที่วัดเขาสมโพธิแล้วเกิดปาฏิหาริย์ ช่วงที่เราต้องการเงินก้อนใหญ่ เราไปวัดกลับมา อยู่ๆคนที่ดูแลเราทางธนาคารนะคะเขาก็เลยแนะนำว่าพี่ทำไมไม่ ไปเบิกเงินของเบี้ยประกันพี่ออกมาใช้ล่ะ พอเราไปเบิก เงินประกันเกือบ 400,000 นะคะเราก็ได้มาใช้ แล้ว ก็จะได้ปาฏิหาริย์คือ จะ มีโชค ลาภมาทีละนิดทีละหน่อยอย่างนี้นะคะแล้วก็ ช่วงที่เราผ่านมาได้ อันนั้นมันก็แสนสาหัสหลายๆอย่างคิดฆ่าตัวตาย แล้ว มันเหมือนคนที่ เขา เรียกว่าอะไร โรคซึมเศร้ามันหนักกว่าโรคซึมเศร้าไปอีกอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างแล้วมันก็ล้มจากฝีมือของเราด้วยทั้งบ้านทั้งที่ดินอะไรหลายๆอย่าง มันก็ไป เราก็ถือว่าเป็นกฎแห่งกรรม ที่เราผ่านมาได้ยังไง เราก็ต้อง มีสติแล้วก็มีสมาธิมีปัญญา ในการเดินตามทางสายกลางนะคะ แต่เราก็ยังมีทุกข์แต่ทุกข์เราน้อยลงเรารู้จัก สิ่งที่มันผ่านมาคือมันเป็นอดีตแต่ก่อนพี่วันก็สอน แต่เรามันไม่เข้าจิตไม่เข้าใจ มันไม่ถึงเวลานะคะจนมีอยู่ช่วงหนึ่งมีคนชวนว่าไปบวชชีเราก็ไปบวชได้52วัน มันไม่ใช่ทาง เพราะว่ามันยิ่งทุกข์ไปอีกทุกข์หนักกว่าเดิม ทุกข์ ในความ บีบคั้นหลายอย่าง เขาเอาความทุกข์ของ เรา ไป ทำให้เราทุกข์หนักขึ้นมาอีกเราก็ลาสิกขาออกมาอยู่บ้านเรามาตั้งตัวใหม่เริ่มต้นใหม่ดูจิตตัวเอง แล้วก็ภาวนาเพราะว่าปู่บอกว่า อ๋อยยัง ขาดศีลสมัยที่อ๋อยทำธุรกิจอยู่นะคะคือยังมีศีลหลายข้อศีล5ข้ออย่างมากก็ได้2ข้อหรือ3ข้อเราพยายามมาดูว่าศีล5ข้อเนี่ยแต่ละวันก็จะมาเช็คดูครบไหม แล้วจาก ศีลแล้วทำสมาธิแล้วพี่วันบอกว่าให้อยู่คนเดียว อย่า ออกไปหาเพื่อนฝูงเพราะว่ามันจะมี สัมผัสหลายๆอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจเธอก็เอาเข้ามาให้มาพิจารณาตัวเราเองทำบ้านเป็นวิหารธรรมก็ มาทำลองดู ก็ทำลองดูเอาศีล5ครบกรรมบท บางวันก็เต็มบางวันก็ไม่เต็ม แล้ว ช่วงที่เราทำจากที่มาอยู่สวนคือเราหมดทุกอย่างแม้กระทั่งแม่เสียเราก็ เสียทุกอย่างก็มาอยู่ในสวนก็มีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมแล้วก็ญาติพี่น้องช่วย แต่กัลยาณมิตร บ้านจิตทิพย์นิพพานนี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่เราทุกข์ หนักและไม่มีที่พึ่งที่พึ่งคือเพื่อนๆคือพี่วัน แต่ก่อนเราไม่รู้หรอกว่าพระนิพพานคืออะไรเราก็มารู้จักพี่วันพี่วันสอนพระนิพพานเราก็ทำไปอ่ะคนมันมีความทุกข์อ่ะ รู้แต่ว่าตัวเองไม่อยากเกิดเพราะว่ามันทุกข์ แต่มันไปไม่ได้ในการปฏิบัติพอทุกวันนี้อ่ะมาตั้งตัวใหม่มาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ทำศีลให้ครบใหม่จะทำตามพี่วันมันก็ยังมีอีกข้อหนึ่งที่แบบเวลาเรามีเรื่องอะไรมากระทบจิตนะคะจิตเรากระเพื่อมก็โทรไปหาพี่วันพี่วันขาเนี่ยเวลาอ๋อยไปปากซอยไปเจอบ้านแล้วจิตอ๋อยเป็นอย่างเงี้ย อ๋อยต้องทำยังไงพี่วันก็เสียเวลาบอกอีกละค่ะสอนอีกพี่วันว่าต้องทำอย่างนี้คนเราอ่ะมันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆแต่เราต้องฝึกนะอ๋อยก็มาฝึกทุกวันนี้เราผ่านไปผ่านมามันไม่กระเพื่อมมันไม่ใช่ของเราแล้วอีกอย่างมันเป็นกรรมของเราทั้งกรรมชาติอดีตชาติทั้งกรรมชาตินี้ชาตินี้เราค้าขายก็คือมอมเมาคน ทั้ง เหล้า ทั้งเบียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ยาฆ่าแมลง ทุกอย่างคือมีผิดศีลที่ข้อหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกวันนี้ทำใจได้ไหมสิ่งที่เสียไปทำใจได้ ทำใจได้มันเสียไปแล้วทำใจได้ความทุกข์มีไหมก็มีแต่มันน้อยลงทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกจะคนเขาจะบอกว่าคุณปล่อยวางได้ไหม มันก็ไม่ได้นะคำว่าปล่อยวางแต่ว่า คือมันรู้ มันเรียนรู้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างคือมันปล่อยได้วางได้แต่ว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวนั้นมันก็ยังมีอ่ะมีอยู่มั่ง มันก็ ไม่หมด แต่สิ่งที่เราหวังที่สุดก็คือพระนิพพานทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่ เราทำยังไม่ได้เราก็จะพยายามดูตัวเอง พยายามดูจิตตัวเองแล้วก็จะดูสิ่งรอบข้างอย่างอยู่ที่สวนจะมีพวกเป็ดพวกไก่แล้วก็น้องหมา เขาก็มีล้มหายตายจากก็เหมือนคนก็เหมือนเราก็เหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็เหมือนเราอีกสักวันก็เราไม่รู้จะวันไหนที่เราก็เหมือนกันเราต้องทิ้งร่างเพื่อไปกับธรรมชาติเราจะไปคิดทำไมกับอดีต อดีตที่มันผ่านมาที่เราเคยมีทุกสิ่ง ทุกอย่าง เดี๋ยวนี้ไม่ได้นึกถึงตอนนั้น ทุกวันนี้อยู่เพื่อ ที่จะ ให้ถึงเวลาได้กลับบ้านพระนิพพาน แล้วทุกวันนี้ถามว่า มีเงินมีอะไรใช้ไหม ก็มี เพราะว่า อยากทำงาน แล้วก็มีส่วนที่น้องๆเขาก็ต้องให้ทุกเดือนอยู่แล้ว เราก็มีพอใช้จ่าย พอได้ใช้หนี้ ทุกวันนี้ถึงหมดทั้งบ้าน หมดทั้ง ที่ดินหลายๆแปลง ว่ามีหนี้ไหม ก็ยังมี ทุกข์ไหม ทุกข์แต่มันน้อยลง สุข มีไหม ก็มี แต่มันก็สุขแบบไปวันๆ ทุกข์แบบไปวันๆ อย่างนี้นะคะ แล้ว ทุกวันนี้ทำยังไง ก็ทำพรหมวิหารสี่ เมตตาตัวเอง กรุณาตัวเอง มุทิตาตัวเอง อุเบกขาตัวเอง ก็คือ ให้ความรัก แก่ตัวเอง แต่ก่อนรักคนอื่นมากตัวเอง กว่าตัวเอง ทุกวันนี้รักตัวเอง คือ ปฏิบัติธรรม ตาม บ้านจิต นิพพาน แล้วก็จะฟังใน YouTube ของพระอาจารย์หลายๆท่านบ้างที่ถูกจริตอย่างหลวงปู่พุธ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ หลวงปู่คง ที่ชอบฟังนะคะ แล้วก็จะมีกรุณาก็คือสงสารตัวเองว่า เราทำงานมาตั้งแต่เล็กจนใหญ่ สุดท้ายมันไม่เหลืออะไร แม้กระทั่งตัวเราอีกสักวันมันก็ต้องทิ้ง มุทิตาก็คือ เราทำอะไรก็ช่าง ใครจะได้ดี หรือใครจะเป็นอะไร เราไม่ริษยาหรืออาฆาตหรือว่า อะไรของเขาแล้วแต่เขา จะได้ มันเป็นส่วนที่เขาจะได้ อย่างเช่นที่อ๋อยขายที่ ตกลงกันที่ของอ๋อย อ๋อยพาเขาไปซื้อ อ๋อยบอกว่า เราตกลงกัน2 ล้าน แต่จะไปเอาจากธนาคารน่ะ อยู่ 1.4 ล้านอย่างเงี้ย แล้วส่วนที่เหลือเป็นส่วนต่าง พอเราจะได้ มั่ง พอเราพาเขาไปเอา เขาให้เราแค่ 3% จากส่วนที่ได้ ส่วนที่เขาซื้อ เขาไม่ได้ให้ส่วนต่างว่า 500,000 เลยอะค่ะ โกรธเขาไหม ก็ไม่โกรธเรา กลับมาคิดอ๋ออดีตเราคงทำกับเขาไว้เอาช่างหัวมัน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำพระนิพพานได้พระนิพพานอ๋อจะคิดที่พี่วันพูดอย่างนี้ตลอดเอาก็ช่างมัน ถือซะว่า ไปเครียดไปแค้นไปอะไรแล้วมันได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรมันก็จะได้แต่ความเจ็บช้ำมาที่ใจเราเหมือนเดิม อุเบกขา เราก็อยู่คนเดียวทุกวันนี้พยายามอยู่คนเดียวพยายาม คิดพิจารณา ข้อ การสั่งสอนของพี่วันการสั่งสอนของครูบาอาจารย์ เพื่อที่เราจะมาปรับปรุงจิตปรับปรุงใจของเรา แต่เป็นคนที่ไม่เก่ง ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาเพราะว่าสติปัญญาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราก็จะคิดอย่างนี้ บางครั้ง เห็นน้องๆได้หรือว่าพี่ๆในกลุ่มได้ครั้งแรกก็เอ๊ะเราทำไมไม่ได้เราก็อยากได้อยู่นะแต่ว่าสติปัญญาเรามันไม่ถึงเราก็ค่อยๆทำค่อยๆคิด ค่อยๆไป สักวันหนึ่งพระนิพพาน ก็ต้องเป็น ของเราถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พูดแล้วไม่ถูกใจไม่ถูกจริตกับใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วการที่วันนี้ได้แบ่งปันธรรมคือธรรมชาติบุญกุศลที่ทำนี้ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายแด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ถวายแด่ท่านผู้คุมกฎทุกกฎ ถวาย แด่ ทีมฉุดช่วยพระนิพพานถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ณวัดเขาสมโพธิและคุณวัญชิตาวัญชานนท์และคุณยายจิตบุญ ขาวเพื่อนกัลยาณมิตรเพื่อนกัลยาณธรรม และก็ส่งบุญนี้ให้ถึงคุณพ่อสุริยากันพิพิธคุณแม่สมรกันพิพิธ ให้ถึงพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายและก็ พี่น้องทุกๆคน ญาติทุกๆคนกราบสวัสดีอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ